สวัสดีค่ะ วันนี้มากินมาม่าเผ็ดเส้นดำค่ะทุกคน จะบอกว่าเผ็ดมาก เผ็ดมากเลยแต่ว่าเป็นเส้นดำนะไม่ใช่เส้นสีชมพูอันนั้นนะคะ นี่เลยสองห่อค่ะทุกคนแล้วก็ผักอีกเป็นสวนเลย ผักนี่เยอะมาก มีแหนมมีไข่ลวก มีหมึกค่ะทุกคน นี่ ไปกินกันเลย อืม อืม เผ็ดมาก อืม ผักบุ้ง ทุกคน โอ้ยเผ็ด อืม อร่อยอ่ะ อืม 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 อืมกรอบมาก อืม กินแต่ละอย่างของแน่นๆทั้งนั้น อืม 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 หมกสายกรอบมาก